สวัสดีค่ะ
ลองรักดูไหม ผมไม่ใจร้าย ไม่ใช่ bad boy แบบนั้น ลองรักดูไหม ผมไม่เหมือนใคร มีแต่ใจให้เธอเท่านั้น
Oh baby มันก็คงจะดี
ซักผ้าค่ะ
คืนนี้มี
ซักผ้าให้พ่อกับแม่
Baby เธอช่วยบอกฉันที
งานบ้านเยอะแยะค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ กวาดขยะถูบ้านนะคะ นี่ค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์ MV ทำความสะอาด
เธอมานานแล้ว
งานบ้าน
ถ้าเรามาคบ
อย่างอเนกประสงค์นะคะ เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ใช้เองนะคะ เนี่ยค่ะ
จะเป็นไรไหมถ้าชวนไปเที่ยวแล้วค่อยไปส่งที่บ้าน ไม่ต้องกลัวไปหรอกที่รักไม่ทำเธอเสียใจ
ซักผ้า
สัญญาจะดูแลเธออย่างดี
นี่ค่ะ ชีวิตประจำวัน
ลองรักดูไหม ผมไม่ใจร้าย ไม่ใช่ bad boy.